ถ้าให้พูดถึงโรคมะเร็งอะค่ะพี่นึกถึงมะเร็งอะไรเป็นมาเป็นอันดับหนึ่งเลยค่ะ
อืมมะเร็งเต้านมค่ะ
มะเร็งปากมดลูก
มะเร็งเต้านมค่ะ
ก็มะเร็งเต้านมค่ะ
มะเร็งปอดอันดับแรก
มะเร็งเต้านม มะเร็งปากมดลูก
อ้าว
สวัสดีครับพี่หมอ
หนึ่ง
ครับผม
ทำไมแต่งตัวอย่างเงี้ยวันเนี้ย
พี่วันนี้มันหยุดจะให้ผมนอนอยู่บ้านได้ไงแล้วก็ต้องออกมาหลั่นล้าหลั่นล้าบ้าง
อืม
อย่างเงี้ยพี่หมอไปหาอะไรกินกันไหม
โอ้ยอย่าเลยวันเนี้ยอากาศร้อนอยู่แถวนี้ดีกว่า
โอ้โหพี่จะฟิตไปไหนเนี่ย
นิดนึงนิดนึง
เอางี้ถ้าพี่หมอไปกับผมนะเดี๋ยวผมจะพาพี่หมอไปกินที่แบบ มีแบบขาวๆสวยๆแบบตุมๆแบบ
อืม
อัสอัส
โอ้จะจะดีเหรอ
แต่ก่อนจะไปผมมีเรื่องปรึกษาพี่หมอนิดนึง
เออ
เมื่อคืนผมกินข้าวแล้วผมรู้สึกแบบติดติดกลืนลำบากท้องอืดๆแบบรู้สึกแบบไม่ค่อยสบายตัวเลยอะพี่หมอ
นี่น่าจะอืดมานานแล้วเนี่ย
ก็อืดๆมานานแล้วพี่แต่พี่ผมทำไงดีอะ
จริงๆต้องระวังนะ พวกท้องอืดเนี่ย
ทำไมอะ
อาจจะเป็นพวกสัญญาณของพวกโรคมะเร็งอะไรก็ได้
อ๋อเหรอครับ
ใช่ไม่ว่าจะเป็นท้องอืดกลืนติดกลืนลำบากอะไรที่มันเปลี่ยนแปลงไปพวกเนี้ยหนึ่งต้องระวัง
อ๋อ
อยากรู้รายละเอียดเพิ่มเติมไหม
อยากรู้พี่
เดี๋ยวพี่หมอพาไปฟังกับผู้เชี่ยวชาญเนี่ยว่าสัญญาณของพวกโรคมะเร็งเนี่ยมีอะไรบ้างไปฟังกัน
สวัสดีครับนะครับวันนี้เราจะมาพูดถึงเรื่องโรคมะเร็งกันนะครับ อันดับแรกก็ต้องทำความเข้าใจกันก่อนว่า มะเร็งคืออะไรนะครับ มะเร็งคือเซลล์ในร่างกายหรือว่าในอวัยวะนั้นมีการเปลี่ยนแปลงของหน้าที่นะครับไป จากเซลล์ปกติ เช่น มีการเจริญเติบโตที่รวดเร็วกว่าเซลล์ปกติทั่วๆไป แล้วก็มีความสามารถในการที่จะลุกลามหรือแพร่กระจายไปยังอวัยวะอื่นได้ ดังนั้นโรคมะเร็งเป็นโรคที่เกิดขึ้นภายในร่างกายของเราเอง ไม่เหมือนกับโรคหวัดที่เราไปรับเชื้อไวรัสหรือเชื้อแบคทีเรียมานะครับ ปัจจัยในการเกิดโรคมะเร็งนั้นมีได้หลาย ๆ อย่างนะครับ ซึ่งเรามองว่าเป็นเรื่องของปัจจัยภายนอก เช่น เรื่องรับประทานอาหารนะครับ การที่อยู่ในสภาพแวดล้อมที่มีฝุ่นละอองหรือควันนะครับ แล้วก็มีปัจจัยภายในก็คือเรื่องการความผิดปกติของพันธุกรรมในครอบครัวนะครับ สำหรับ สัญญาณในการที่จะบ่งว่าเรามีความเสี่ยงหรือเป็นโรคมะเร็งนะครับ ก็จะมีอยู่ เจ็ด ข้อทั่วไปที่จะให้สังเกตนะครับ อันดับแรกคือเรื่องของระบบขับถ่ายนะครับ ก็จะมีระบบการขับถ่ายที่เปลี่ยนแปลงไป เช่น ถ่ายเป็นเลือดนะครับ มีอาการท้องผูกสลับท้องเสีย หรือว่าขนาดของอุจจาระมีขนาดเล็กลงนะครับ อันดับสองจะเป็นเรื่องระบบการย่อยและระบบระบบรับประทานอาหาร เช่นกลืนอาหารแล้วติดนะครับ มีอาการท้องอืด เบื่ออาหาร น้ำหนักลด ทานอาหารแล้วรู้สึกอาหารไม่ย่อย นะครับ หรือว่าในรายที่มีอาการของโรคกระเพาะติดต่อเรื้อรังนานเกิน สอง สัปดาห์ ก็ควรจะ สงสัยหรือว่าต้องพบแพทย์นะครับ อันดับสามจะเป็นเรื่องของการมีเลือดออกในช่องทวารต่างๆ เช่นมีเลือดออกจากช่องคลอดในสุภาพสตรีนะครับ หรือว่าปัสสาวะออกมาเป็นเลือดนะครับ อันดับสี่จะเป็นเรื่องของระบบปอด คือเรื่องของการไอ บางคนมีอาการไอเรื้อรัง มีเสมหะปนเลือดนะครับ หรือว่ามีอาการไอแล้วมีอาการเสียงแหบร่วมด้วย น้ำหนักลดเบื่ออาหารนะครับ ลำดับต่อไปก็จะเป็นเรื่องของดูว่ามีการเปลี่ยนแปลงของไฝหรือหูดตามร่างกาย เช่น บางคนมีไฝที่มีการเปลี่ยนแปลงของขนาดของสีที่รวดเร็ว หรือว่ามีเลือดออกจากบริเวณไฝหรือหูดเหล่านั้นนะครับ อันดับต่อไปจะเป็นเรื่องของการมีก้อนหรือตุ่มขึ้นตามตัว เช่น บริเวณคอ หรือบริเวณรักแร้ หรือบริเวณที่ขาหนีบ ซึ่งถ้าเกิดว่า ใครที่มีสัญญาณต่างๆเหล่านี้นะครับ ก็แนะนำให้ควรที่จะพบแพทย์เพื่อตรวจวินิจฉัยว่าสิ่งต่างๆเหล่านี้เป็นสัญญาณของการเกิดโรคมะเร็งแล้วหรือไม่นะครับ สำหรับคนที่ไม่ได้มีสัญญาณต่างๆเหล่านี้ก็ไม่อยากให้นิ่งนอนใจ ก็แนะนำให้ตรวจสุขภาพตรวจร่างกายประจำปี รวมทั้งค้นหาความเสี่ยงในการที่จะเป็นมะเร็ง เช่น คนในอายุ ห้าสิบ ปีขึ้นไป ถึงแม้จะไม่มีอาการผิดปกติของระบบขับถ่าย ก็แนะนำให้มีการตรวจส่องกล้องลำไส้ใหญ่ ตรวจส่องกล้องกระเพาะอาหาร เพื่อค้นหาความเสี่ยงที่จะเป็นมะเร็งลำไส้ใหญ่ในอนาคตนะครับ
เฮ้ยหนึ่งเป็นไงบ้างตั้งแต่ไปแนะนำไปเจอผู้เชี่ยวชาญครั้งก่อนเนี่ย
ครับ ครับ เพราะผมรู้สึกว่าการออกกำลังกายเนี่ยมันเป็นทางสว่างของผม
อ่า
ทำให้ผมรู้สึกว่าสุขภาพผมแข็งแรงขึ้นพี่
อ่าดีแล้วเพราะรู้ไหมว่าการออกกำลังกายเนี่ยเป็นการที่ลดความเสี่ยงในการเกิดโรคต่างๆได้เยอะเลย้อืม
ครับผม โอ ย ผมต้องขอขอบคุณพี่หมอมากนะครับที่แบบแนะนำให้ผมมีทางสว่างในการออกกำลังกายเดี๋ยวถ้าผมจะมีอะไรจะขอปรึกษาพี่หมออีกทีได้ไหมครับ
อืม อืม อืม
นะได้
ได้สิได้สิออกกำลังกายเนี่ยดีแล้วเออ
ได้ได้ได้ใช่ไหม มีอะไรผมช่วยไหมครับ
ไม่ใช่พี่ค่ะพี่หมอคะเดี๋ยวช่วยแนะนำเครื่องออกกำลังกายนี้ให้หน่อยได้ไหมคะ
อ๋อได้ครับเดี๋ยวเดี๋ยวไม่เป็นไรเดี๋ยวหนึ่งออกกำลังกายไปก่อน
พี่
ลดความเสี่ยงได้หนึ่ง
ผม
สู้ อันนี้พี่เอง
พี่ทางพี่เลยใช่ไหมครับ
อ่านี้เดี๋ยวกดนะครับแล้วก็ วิ่งวิ่งดูได้ไหมได้ไหมอ่าดีดีดี